ตาดา สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้อยู่รายการ
สวัสดีจ้า ลิตเติ้ลที
Little T วันนี้ก็คือฉันดีใจมาก
อ่าดีใจอีกแล้ว
เพราะว่าวันนี้ฉันจะพาทุกคนเนี่ยมา react เพลงใหม่ของสตางค์วินนี่
ว้าว
ก็คือเป็นเพลงประกอบซีรีส์ We Are คือเรารักกัน
อื
จะบอกว่าเพลงเนี้ยฉันฟังในฮอคือ
ม
love เลย
แตกแตนเหรอ
คือทำให้ฉันตกหลุมรักวินนี่สตางค์
อ่า นี่แหละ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 
คือฟังเพลงแรกแล้วแบบโอ้โหแบบมันดีมาก คือก่อนหน้าที่จะไปดู
อืม
LOL เนี่ย
ค่ะ
คือตอนแรกเรานั่งแต่งหน้า แล้วคืนก่อนนั้นฉันพูดเลยว่าเอมมี่ก่อนที่จะไปเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวเราทำ react กันก่อนไปนะ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่เราไลฟ์ไปด้วยตอนเช้าแล้วแบบแต่งหน้าไปด้วย
อ่า
แล้วมันกระเทยมันเม็ด
เออ
มันก็เลยสายก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่ทันดูก่อน
เวลาไม่ทัน อืม
ก็เลยได้ไปยินครับ ก็เลยได้ไปยิน ก็เลยได้ไปยิน ก็เลยได้ไปยิน
ก็เลยได้ยิน
<laughs>
ไปอย่าเพิ่ง ก็เลยได้ยินตอนที่ไป
ก็เลยได้ไปยิน
ก็เลยได้ยินตอนที่ก็เลยได้ยินครั้งแรกตอนที่ไป
เออ ก็คือ ก็เลยได้ยินครั้งแรกตอนที่ไปดู LOL เลยแต่ว่าเป็นเพลงแรกที่ฉันรู้สึกว่า
อืม เออ
โอ้โห แบบ สองคนนี้มันมีเสน่ห์มาก
อ่าถูกถูก
มันแบบเหมือนดึง character เต้ยกับคิวมาเลยอะแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าแบบพอเปิดมาดีตั้งแต่เพลงแรกเนี่ย
อ่า
stage ต่อไปตอน stage คู่อะมันก็เลยยิ่งทำให้มันจับใจ
จับใจ
ก็เลยแบบว่ากลายว่าฉันตอนนี้ฉันโดนวินนี่สตังตกหนักมาก
อ่านี่แหละนี่แหละ
เอ อ อะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันดีกว่าว่า MV ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง
จ้ะ
ก็คือฉันหลบ spoil ทุกอย่าง
ได้
อ่ะไปดูกันเลยทุกคน เฮ้ยน่ารัก
ฟิว Y2K หรอ
พักนี้จะแปลกเธอมันจะแปลกเจอกันทีไรไม่เราดูไม่เหมือน วันแรก
สตังค์น่ารักอะแบบตัวเล็กตัวน้อยมาก
คิดมากหรือเปล่าฉันว่าฉันเปล่าเอาดีๆดูเป็นเธอที่ไม่เหมื
อ้อย
แล้ววินนี่วันคอนคือแบบหู
อน คน เก่า
เนาะหล่อมาก
ในลองจ้องตาฉันดูสิในลองเข้ามาใกล้อีกนิดขอดูสิใครที่แอบคิดนี่ไม่ได้จะบอกรักเธอใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ปะ
อ่า อ่าอ่า ไอ้
ฉัน
นี่ล่ะ
ก็ไม่รู้ที่เธอทำมาว่าไง ก็ไม่รู้เขาเรียกรักหรือหยอก
แฮ่
พูดครั้งไม่ว่า
นี่แหละ
ออกอย่าบอกเธอได้ไหม หายใจเป็นชื่อเธอ
น่ารักมาก
ที่เธอรู้สึกฉันก็รู้สึกไปไปมาก็เหมือนเราอยู่
เฮ้ย
ตอนดึก
เหมือนแบบไปเที่ยวกับแฟนแล้วแฟนถ่ายวิดีโออ่ะแบบไม่ได้เป็น MV อ่ะ
งั้นฉันพูดก่อนฉันขอพูดก่อนมีคำบางคำทำให้เราเอาไว้ฟัง ตอนนอน ไหนลองจ้องตาฉันดูสิไหนลองเข้ามาใกล้อีกนิดขอดูสิใครที่แอบคิดนี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะ
ไอเต้าตาขีด
เออ
ฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแปลว่าไง ก็ไม่รู้เขาเรียกรักหรือหยอก
เอ๊ะ
ทุกครั้งไม่ว่าเข้าหรือออก อย่าบอกเธอได้ไหม หายใจเป็นชื่อเธอ
ไอ หูยนี้น่ารักมากเลยอ่ะจริง
เหมือนแฟนกันอะ
ส่วนน้ำนี่คือที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ๊ะ
นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะ
เหมือนบางนาเลย
ฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแปลว่าไง
เธอมันน่ารักมาก
ก็ไม่รู้เขาเรียกรักหรือหยอกทุกครั้งไม่ว่าเข้าหรือออก อย่าบอกเธอได้ไหม หายใจเป็นชื่อรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะ ฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแปลว่าไง
เห็นเวลา
ก็ไม่รู้
อืมเสียง
เสียงดีม
เขาเรียกรักหรือ
สตางค์อะดี
าก
หยอก
มาก
ทุกครั้งไม่ว่าเข้าหรือออก ก็ไม่มีปัญหา We are เรารัก
โอ้ยฉันชอบ
กัน
ท่อนนี้จังก็ไม่มีปัญหา VR เรารักกัน เออ
น่ารั
VR
ก
คิดถึงฉันใช่ปะ
Missing Me อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับเพลงคิดถึงใช่ปะ Missing Me
อืม เออ
จะบอกว่าเพลงนี้น่ารักมาก
เออ
แล้วเพลงนี้ก็คือด้วยความที่มันประกอบซีรีส์ We Are คือเรารักกันอะเรารู้สึกว่ามันเหมาะมาก
อืม เออ
คือเราไม่รู้นะว่าเพลงนี้มันมาใน EP เท่าไหร่ มันเป็น mood and tone ซีรีส์มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย เออเพราะเรายังดูไม่ถึง
<laughs> ถูก
แต่ว่าเราจะบอกว่ามันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราฟังตั้งแต่ครั้งแรกเราแบบอุ้ยมันน่ารักมากแล้วมัน
อืม
เหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้มาก ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์วัยมหาลัย
อืม อ่า
รักใสๆหรือว่าแบบอาจจะไม่ได้ใสแต่ว่ามันคือ
เนาะ
mood มันถูกต้องอ่ะแล้วคือฉันอ่ะชอบมากชอบแบบชอบเลยชอบสุดๆคือไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่ามันชอบคือมันฟังมัน
เออ
love ตั้งแต่ครั้งแรก
<laughs>
ถูกมัน love ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังใน LL แล้ว
อ่า
แล้วพอแบบได้มาฟังในนี้มันก็เลยแบบอุ๊ยมันน่ารักมากเอาจริงๆฉันพยายามฝึกเต้น
เออ อ่า
มันเท่าที่ได้จริงๆคือมันไหวอ่ะคือเพลงนี้มันมี
เออ
challenge ใน TikTok ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปเล่นได้เออคิดถึงใช่ป่ะ
อืม เออ
challenge
เออ
ถูก
ฉันอะเวลาตอนที่ฟังเพลงแบบเต็มเต็มเมื่อกี้ฉันมันให้ feel แบบอยู่กามิกาเซ่มากเลยอะมัน feel แบบ
เออเออเออ
เพลงรักก็ต้องมีคำว่าละเพลงไป
ถูก
feel ประมาณนั้นนะฉันแบบอุ้ยมันน่าเออมันดีอ่ะมันน่าจะแบบติดหู
เออเออ เนาะน่ารักใช่มันติดหูจริงๆคือตอนเนี้ย
ติดหูคนง่ายเออ เออ แกติดใจด้วย
ควร mass ถูกคือตอนเนี้ยควร mass มากเพลงนี้ใน TikTok แผ่นเสียงเนี่ยต้องมีคนไปเล่นเยอะๆบอกเลยว่ามันเลิศ
เออ
จริง
ทุกคนก็ไปหาเล่นกัน่
ใช เออ ก็สนุกดีชอบชอบมากด้วยเออ
เออ จ้า
นั่นแหละก็ประมาณนี้
รู้ละ
ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย